สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้ก็เป็นวันดีอีกวันหนึ่งเช่นเดิมนะคะ วันนี้ขอนำเสนอภาพธรรมสัญจรอำเภอนาดี วัดพันศรีอำเภอนาดี จังหวัดปราจีนบุรี มาให้ทุกท่านได้รับชมในบุญกุศลนะคะ ธรรมสัญจรอำเภอนาดีนั้นโดยการนำของท่านพระครูวิรยานประยุทธ์ เจ้าคณะอำเภอนาดี พร้อมพระสงฆ์และอุบาสกอุบาสิกา เยาวชน รวม สองร้อยเก้า รูป ท่านพระครูสุนทรสารคุณ เจ้าคณะตำบลนาดีเขตหนึ่ง เจ้าอาวาสวัดพันศรีโดยในครั้งนี้ได้มอบทุนการศึกษาจำนวน ห้าสิบหก ทุนด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นั้นจะนำเสนอหนังสือทิศที่ สิบเอ็ด บทที่ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า โดยการแต่งโดยหลวงพ่อชุมพลพลปัญโญ เมื่อจิตใจเป็นทุกข์ โลกนี้ก็ปรากฏเป็นที่ระทมขมขื่น เมื่อจิตใจเป็นสุข โลกนี้ก็ปรากฏเป็นที่สว่างสดใส จิตใจย่อมมีอิทธิพลยิ่งใหญ่ จิตใจเป็นอย่างไร โลกนี้ก็จะปรากฏเป็นอย่างนั้น การรักษาจิตจึงสำคัญยิ่งนัก จิตนั้นมีอกุศลเป็นของแสลง มีบุญกุศลเป็นเครื่องรักษา จงละความชั่ว จงหมั่นประพฤติดี จงขวนขวายให้ทาน จงรักษาศีล จงสวดมนต์ไหว้พระ แผ่เมตตาเจริญกรรมฐาน จงเว้นเพื่อนชั่ว จงเข้าใกล้ผู้มีศีลมีธรรม จงใฝ่สนใจศึกษาในธรรมของพระสัมมาสัมพระพุทธเจ้า จงฝึกฝนขัดเกลาจิต เห็นโทษในความชั่วที่ตั้งขึ้นในใจตน จงศรัทธาในกุศลความดี ขวนขวายสร้างบุญไม่ย่อท้อ เมื่อจิตใจดีงามก็จะเป็นสุข โลกนี้ก็จะปรากฏเป็นรมณียสถาน ค่ะ สำหรับการเจริญภาวนานั้นเราจะเห็นว่าเมื่อเราอยู่ในอาการสงบ เราก็จะพบความสงบ ความเยือกเย็น สำหรับวันนี้ก็ขอนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ โอกาสหน้าเราจะนำรูปภาพของวัดต่างๆในการลงธรรมสัญจรของอำเภอนาดีของเรามานำเสนออย่างต่อเนื่องนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบพระคุณในการติดตามของทุกท่าน ถ้าท่านชอบก็กดไลค์กดแชร์ได้นะคะ เพื่อให้เรามีกำลังใจในการทำคลิปต่อไป อ่านโดยสายลมค่ะ ขอบคุณค่ะ